เอาล่ะทุกคนพูดตามฉันนะพวกเราต้องผอม
พวกเราต้องผอม
พวกเราต้องไม่มีไขมันส่วนเกิน
พวกเราต้องไม่มีไขมันส่วนเกิน
พวกเราต้องสวยที่สุด
พวกเราต้องสวยที่สุด
โหไดอาน่าตอนนี้เรากำลังออกกำลังกายแบบไหนแบบนี้เรียกว่าแอโรบิกกับฟิตเนสไง เอ้าท่าต่อไป
เอาล่ะฟังนะทุกคน วันนี้ตอนเลิกเรียน เราจบเกมของมันได้มีคิวแข่งอยู่ใช่วันนี้แข่งฮอกกี้อยู่ผู้ใดของนายนะคอสเตียแค่สเก็ตนายก็ยังเล่นไม่เป็นเลยนายไปฟังมาจากไหนว่าฉันเล่นไม่ได้ฮะได้ยินว่านายเป็นผู้รักษาประตูนี่ไม่พลาดสักลูกเลยใช่ไหมใช่ฉันเองเก่งแล้วสิไม่พลาดหรอกเฮ้ยอาเทมอย่าเล่นฮอกกี้เลยฉันเล่นสเก็ตไม่เป็นน่ะเดี๋ยวก็ล้มถ้าเราเล่นนายก็ต้องเล่น
นี่พวกนายเสียงดังอะไรกัน
เห็นไลล่าบ้างไหม
แล้วจะไปเห็นได้ยังไงเล่าเพราะเราไม่ใช่พี่เลี้ยงไลล่าสักหน่อยทำไมต้องรู้
ฉันไม่ได้ถามนายสองคนสักหน่อยนี่พวกนายพอจะรู้ไหมไลล่าไปไหน
ฉันก็ไม่รู้หรอกอย่ามายุ่งกับฉันเลยฉันรู้ฉันรู้น่าจะอยู่ในฟิตเนสชั้นสองนะ
ฮะจริงเหรอเรามีฟิตเนสในโรงเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อย่าน่าฉันก็ต้องเข้าฟิตเนสบ้างแล้วเดี๋ยวก็ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ซัมเมอร์แล้วก็ไปชายหาด
ฉันไม่เข้าใจทำไมไลล่าไปฟิตเนสแล้วไม่บอกพวกเราอ่ะไม่อยากเชื่อเลยไปดูเห็นกับตาหน่อยสิ เอาทุกคนสูงอีกสูงอีกยกขาให้สูงขึ้นอีกพวกเราต้องทำท่าให้ถูกต้องนะ อย่าเพิ่งหยุดนะทำต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอรับสายแป๊บหันมาพวกเธอต้องยังทำอยู่นะ ฮัลโหลว่าไงดีมากนี่ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่กำลังออกกำลังกายกับเพื่อนๆที่ชั้นสองอะถ้ายังไม่หยุดเอาไว้ก่อนนะแค่นี้นะบาย มาทุกคนทำต่อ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 ถ้าต่อไปทำหลังตรงๆนะเอา เอา เอา เอาอะไรเนี่ยนี่มันเสียงไดอาน่านี่นา หา เอาหนึ่งเอาสองเอาหนึ่งไลล่ามาคุยกันแป๊บได้ป่ะ
ใส่ก้นผอมๆของเธอมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาสอง นี่พวกฉันกำลังออกกำลังกายอยู่เห็นไหมไดอาน่าขอนาทีหนึ่งนะครั้งสุดท้ายนั่นไลล่าน่ารำคาญจริงพวกนี้ เอาทุกคนเอาหนึ่งฉันกำลังออกกำลังกายอยู่อยากพวกเธอมีอะไรปะออกกำลังกายอะไรล่ะเธอยังจะลดน้ำหนักอีกเหรอ
เธออยากดูดีดูเด่นกว่าเราใช่ไหม
เป็นบ้าอะไรเนี่ยออกกำลังกายไม่ได้เหรอมันจะทำไมนักหนาฉันก็แค่อยากหุ่นดีเป็นบ้าอะไรกันนั่นไงก็ไม่บ้าหรอกนะแต่เธอไม่ยอมบอกพวกเราอะ
แล้วเมื่อกี้อะไรไดอาน่าทำท่าให้ดูแล้วพวกเธอก็ทำตามอย่างนี้เหรอ
อ้าวนี่พวกเธอยังไม่เห็นโฆษณาเหรอ ไดอาน่าเช่าห้องแล้วก็สอนออกกำลังกายอะแล้วก็เก็บเงินค่าสอนด้วยแต่เธอสอนดีมากงั้นเธอก็ทำเพื่องานละสิใช่ไหม
งั้นก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอมีเงินซื้อ iPhone สิบเอ็ดอันนะ
ก็เงินพวกเราทั้งนั้น ที่จริงจะเรียก iPhone มาจากเงินพวกเธอก็ไม่ได้ปะก็ไดอาน่าซื้อจากเงินที่เธอหาได้อะคิดดูดีๆสิ
ไลล่านี่เธอเปลี่ยนไปมากนะรู้ตัวไหมเนี่ย
ใช่ไลล่าพูดให้มันดีๆหน่อยลืมไปหรือเปล่าว่าฉันเป็นหัวหน้าแก๊งน่ะอย่ามาทำตัวแย่ๆใส่พวกเราแบบนี้นะเข้าใจเป็นบ้ากันไปแล้วนี่ฉันออกกำลังกายหน่อยไม่ได้เหรอถ้าพวกเธอไม่ชอบงั้นอย่ามาคุยกันเลย ไม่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 เราจะยอมไม่ได้นายจะซื้อ iPhone รุ่นใหม่เก๋ไก๋เองไม่ได้
ใช่ยันน่าต้องซื้ออะไรธรรมดาเหมาะกับวัยแบบซัมซุงแคนดี้อะไรอย่างเงี้ย
ยายนั่นได้ใจเกินไปเธอเช่าห้องเต้นแดงเต้นกาหางานไม่ไม่ไม่นี่ไม่ถูกอะ
เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
จะทำให้ iPhone ของยายนั่นเจ๊งยังไงล่ะ
แล้วเธอก็จะซื้ออันใหม่อีกก็เธอมีเงินน่ะ
ก็พังไปอีกไปเลยสิทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะปิดคลาสออกกำลังกายนี่ไปน่ะว่าไงล่ะ
ฉลาดมากแล้วเธอก็จะปิดคลาสและฉันก็จะเปิดแทนฉันจะเป็นโค้ชเองนึกภาพสิ
ตื่นตื่นเธอเนี่ยนะฉันตั้งห่างละฉันจะเปิดคลาสแล้วก็เป็นโค้ชย่ะ
เออก็ได้
ตอนนี้ก็มาคิดกันได้แล้วว่าจะพัง iPhone ยังไงดีไปไปกัน ทุกคนวันนี้เก่งมากเลยมามาทุกคนตบมือให้ตัวเองกัน แต่มีอะไรจะพูดนิดหน่อยนะ จูลี่ถ้าใส่เสื้อฮู้ดมาแอโรบิกไม่ได้มันไม่โอเค ดูอย่างไลล่าสิเห็นไหม sport bra กับเลกกิ้งแบบนี้น่ะแต่ว่าไลล่าก็ไม่ใส่ผ้าใบอีกอะเธอต้องใส่ผ้าใบในการออกกำลังกายนะเข้าใจไหมครั้งหน้าเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าตามแบบที่ฉันบอกด้วยล่ะแล้วก็รองเท้าด้วยอย่าลืมนะ
ไดอาน่าเสร็จหรือยัง
ทุกคนเข้าใจตามนี้นะผ้าใบนะโอเค อ้าวดีมากแป๊บนะเลิกคลาสเลิกคลาสพรุ่งนี้อย่าลืมมาจ่ายค่าเรียนของเดือนนี้ด้วยนะ bye bye ทุกคน bye bye
bye ไดอาน่า
พรุ่งนี้นะเสื้อผ้าแบบที่บอกนะอย่าลืมล่ะ
โอเคโอเคโอเค
bye แล้วเจอกันพรุ่งนี้ทุกคน
ไดอาน่าเธอเหนื่อยไหมฉันเอาโค้กมาให้นะ
ขอบคุณนะดีมากไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกแต่ฉันไม่กินโค้กอ่ะฉันสอนออกกำลังกายนะเอาโค้กมาให้ได้ยังไงเนี่ยฉันไม่กินน้ำอัดลมหรอกนะไม่กินเลยอ่ะไม่กิน
โอเคครั้งหน้าเดี๋ยวฉันเอาน้ำเปล่ามาให้แทนละกันแต่เธอดูมีนักเรียนเยอะนะ
ใช่ไหมแบบตกใจมากเลยอ่ะคือคลาสคลาสหนึ่งมีคนสมัครตั้งสิบคนแล้วก็มีคนจากโรงเรียนอื่นอยากมาเรียนด้วยนายว่ามันเจ๋งไหมล่ะฉันค่อนไม่เสียใจเลยที่เปิดคลาสสอนน่ะโอ้ยดีใจจัง อ่ะลืมปิดไฟนายช่วยปิดไฟให้หน่อยสิสวิตช์ตรงนั้นน่ะ นายต้องไม่เชื่อแน่แม้แต่ไลล่าก็มาเรียนกับฉันด้วย
โอ้สุดยอดนะไลล่าเนี่ยนะคิดไม่ถึงเลยอ่ะ
ที่จริงนายก็เปิดคลาสได้นะนายเล่นมวยนี่คลาสมวยเป็นยังไงบ้างล่ะ
ไม่รู้สิก็คงทำได้ละมั้ง
ไม่ก็คลาสเทควันโด
เทควันโดคงไม่ได้หรอกถ้ามวยอ่ะคงทำได้
ดีมากดีมากเราก็จะเป็นคู่รักโค้ชของที่นี่และทุกคนก็จะมาเรียนกับเรา เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะ
งั้นเดี๋ยวไปรอในห้องเรียนนะ
อืมจ้า ทุกคนฉันมีอะไรให้ทำแหละ
ไปพังโทรศัพท์ไดอาน่ากัน
วันนี้เท่านั้น
ไอโฟน สิบเอ็ด Pro
อะไรนะพังโทรศัพท์เหรอนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเอาจริงเหรอถ้าโดนจับได้พวกฉันจะทำไงอ่ะ
นี่พวกนายอยู่ในแก๊งฉันนะสั่งอะไรก็ต้องทำไหมอ่ะพวกนายไม่มีทางเลือกหรอกนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวพวกฉันพังเองก็ได้
นี่เพราะฉันเชื่อใจพวกนายหรอกนะ
ได้จะทำให้ก็ได้เชื่อมือเลยใช่ขโมยมันง่ายกว่าพังอยู่แล้วละ
ดีงั้นพักคาบต่อไปพวกนายเอามือถือมานะโอเค ทำอะไรกันเนี่ยหลบหน่อยสิโอ้ยออกกำลังกายแล้วรู้สึกดีมากเลย
ฉันรู้สึกเหมือนน้ำหนักหายไปห้ากิโลเลยอะ
เนี่ยรู้สึกกล้ามเนื้อฟิตเปรี้ย firm สุดๆ
ฉันรู้สึกว่าตัวเองตัวอ่อนมากเลยอะ
พวกเธอเหมือนจะดูดีขึ้นนะเนี่ยนายว่าไหมเพราะไดอาน่าทั้งนั้นแหละนับถือเลยอ่ะ
พวกนายฉันไป join class ออกกำลังกายของไดอาน่าแล้วน้ำหนักลดลงไปตั้งห้ากิโลกรัมแน่
กล้ามเนื้อฉันก็สุดปังรู้สึกแข็งแรงเวอร์เลยอะ
พูดอะไรของเธอกล้ามเนื้อไม่สำคัญหรอกดูฉันซะก่อนสิดูตัวอ่อนไหมล่ะแทบจะเลื้อยเป็นหนอนได้แล้วเนี่ย
และตัวฉันไม่อ่อนได้ไงล่ะเธอไม่ได้ครึ่งฉันเลยเถอะ
หยุด show off ได้แล้วไปนั่งที่เถอะน่าออกกำลังกายแต่แรกก็จบเอาแต่ไปกิน junk food กันอยู่นั่นแหละ
junk food อะไรของนายยะพวกเรากินแต่อาหาร healthy แล้วยะฉันจะไปซื้อ sport bra แล้วก็เลกกิ้งด้วยครั้งต่อไปไดอาน่าจะได้ไม่ว่าฉันอีกแล้วเธอเล่าให้พวกผู้ชายฟังทำไมเล่า
พวกนั้นไม่สนใจหรอกนะ
จะใส่อะไรก็เรื่องของเธอจะเล่าให้ฟังเพื่อ
ง่ายทุกคนฟังนะฉันเปิดคลาสสอนออกกำลังกายอยู่นะรู้หรือยังสมัครได้นะสนุกมากไม่แพงด้วย
จะไม่รู้ได้ไงได้ยินตั้งหลายรอบทุกคนในโรงเรียนพูดถึงหมดเธอเจ๋งแล้วสิแฟนที่ไหนเจ๋งเท่าไดอาน่าแล้วฉันก็จะเปิดคลาสมวยด้วยนะพวกนายมาลองสิ
ใช่ทุกคนต้องออกกำลังกายนะรู้ไหมไม่งั้นก็จะหุ่นไม่ดีพุงพลุ้ยก้นย้อย
ไดอาน่าเธอได้เงินเยอะป่ะถามจริงบอกหน่อยเราจะไม่บอกใครหรอก
นี่เห็นฉันเป็นคนยังไงเนี่ยฉันไม่ได้ทำหวังเอาเงินสักหน่อยอะที่ฉันทำก็เพราะอยากให้ทุกคนในโรงเรียนใส่ใจสุขภาพของตัวเองต่างหากฉันก็ต้องจ่ายค่าเช่าห้องนะถ้าจะไม่ได้อะไรเลยเถอะอ๋อจริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอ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 นี่นี่ฉันว่าพวกเราอย่าเปิดคลาสเลยเถอะถ้างั้นน่ะ
เออฉันก็คิดว่างั้นแหละไม่คุ้มหรอก
เคเลิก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 
ไปรออาหารกันไหมทุกคนไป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 
ไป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 
เธอน่าทิ้งมือถือไว้ในเก๊ะนะ นี่ไงวางไว้บนโต๊ะเลยนี่หว่ารีบหยิบรีบไปข้างหน้าไปไปไป
ออกมาได้แล้วเหรอ
เอามาได้แล้วเหรอ
นี่ไงเห็นไหม
Yes
Yes
มาพัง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 
มามาพร้อมจะพังกันยังอ่ะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
เอาเร็วเลย
นี่แน่รับไปซะไดอาน่า
อย่าน่าฉันขอหยิบด้วยคนสิ
มารูเซียเบาไปหรือเปล่า
ไม่เหลือซากแล้วแผ่นเถอะ
ถ้าไม่ซื้อใหม่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แล้วพวกฉันจะโดนหางเลขไปด้วยไหมเนี่ย
ถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ป่ะ
พวกนายก็แค่ปิดปากให้สนิทโอเค
เข้าใจนะ
ไดอาน่าซื้อใหม่ได้อยู่แล้วล่ะ
เลิกเรียนไปเที่ยวกันปะ คาบนี้เรียนอะไรนะน่าจะเลขมั้ง
พิซซ่าเมื่อกี้โคตรอร่อยเลยอะแบบสุดยอดไม่ไหว
แป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวตามไปเข้าไปก่อนเลย
ดีมากทำไมกลับห้องแล้วไม่รอฉันเลยเอาแต่คุยกับพวกผู้ชายอยู่นั่นแหละงอนนะ
ก็ฉันมารอในห้องนี่ไง
เลิกแล้วไปดูหนังกันไหมอ่ะไปไหมไปไหมอ่ะเฮ้ย อะไรเนี่ยสิดูสิโอ
ดู เฮ้ย้
กิกิอย่าไปจับสิ
ของใครก็ไม่รู้แต่ควรไปบอกอาจารย์ป่ะว่าไงอะทุกคน
ไม่อ่ะผอเลยป่ะอาจารย์เล็กไปมั้งควรจะหาเจ้าของก่อนไม่ใช่เหรอว่านี่ของใครอ่ะ
กิกิอย่าจับสิ เดี๋ยวคนก็คิดว่าแกเป็นคนทำหรอก ทุกคนที่ฉันพูดจริงๆนะมันหายไปอะครั้งนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะ
สาบานเลยว่าฉันไม่ได้เอาไปใช่เราไปโรงอาหารด้วยกันฉันไม่ได้เอามือถือเธอไปหรอก
ไม่ตลกนะใครเอาไปอย่ามาแกล้งได้ไหมฉันเข้าห้องคนสุดท้ายถ้าไม่ใช่พวกนายที่อยู่ในห้องนี้แล้วจะเป็นใครอะ
นี่พวกเราออกห้องแล้วก็กลับเข้ามาพร้อมกันนะแล้วฉันจะเอาไปได้ไงอ่ะ
โอ๊ยจะบ้าตายเป็นเรื่องแน่นี่ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด สิบเอ็ด Pro เลยนะ
ทุกคนรู้ไหมเราเจออะไรในห้องน้ำเมื่อกี้น่ะเราเจอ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 
จะ iPhone ใครก็ไม่รู้ในห้องน้ำแต่เย็นมาก
โคตรโชคร้ายเลยใครทำ iPhone แตกนะ
เธอพูดว่าอะไรนะ iPhone แตกในห้องน้ำเหรอ ล้อเล่นป่ะนี่คือ iPhone หายอยู่นะถามจริงอะ
งั้นก็ไปดูให้รู้เรื่องกันเลยแต่ว่าไม่ใช่ของเธอหรอกของเธอไม่แตกนี่
ไปดีไปดีไปดูเลยพวกเรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ ไดอาน่าเรามาดูตรงนี้มาดูตรงนี้สิ
เราไม่ได้แตะมันเลยจริงๆนะเราไม่ได้ทำเลยนะสาบาน
เชื่อเถอะพวกเราไม่ได้ทำด้วยเกียรติของนักเรียนเลยอะ
เออ มือถือฉันน่ะพังหมดเลยอะ เป็นไปได้ยังไงต้องมีใครแกล้งฉันแน่ๆเลย
ทำไมต้องมีคนแกล้งเธอ
เธอไปทำเรื่องอะไรไว้หรือเปล่า
อาจจะเป็นพวกห้องนั้นไหม
แต่ฉันไม่เข้าใจทำไมพวกนั้นต้องมาพังโทรศัพท์ฉันล่ะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มุงอะไรกันเนี่ยหลบหน่อยฉันจะเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะพวกนายเป็นผู้ชายแล้วเข้ามาได้ยังไงบ้าบันเนี่ย
ใครไม่รู้พัง iPhone ไดอาน่าในนี้
แต่น่าเจอคนรุมแกล้งแบบนี้พวกเราก็ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงอ่ะ
ฮะอะไรนะเมื่อกี้บอกว่า iPhone แตกเหรอใช่ดูสิแต่ขนาดนี้ใครทำก็ไม่รู้อ่ะแล้วจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะนี่เพิ่งซื้อมาแพงมากเลยนะทำไมถึงมาทำกันแบบนี้ ฉันคิดว่าฉันรู้นะว่าใครทำอ่ะ
ว่ามาเลยจะใครก็แล้วแต่เดี๋ยวฉันไปจัดการเอง
ไม่ใช่พวกฉันนะเพิ่งเข้ามาก็เจอมันแตกแล้วเนี่ย
เงียบๆนะยังไม่ได้ว่าพวกเธอสักคำเลยคือเมื่อกี้มารุเซียกับยาน่าคุยกันแล้วก็หมั่นไส้เธอว่าเธอเปิดคลาสออกกำลังกายแล้วก็ยังซื้อ iPhone ใหม่อีก blah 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 ฉันก็เลยคิดว่าพวกนั้นนั่นแหละที่เป็นคนทำ
ฉันก็คิดเหมือนกันน่ะคงเป็นพวกนั้นพวกนี้เล่นใหญ่ตลอดคิดว่าใครก็สู้ไม่ได้ฉันเองก็ไม่อยากสู้กับรัสเซียหรอกเอาจริง
แง่ล่ะมารูเซียต่อยนายกระเด็นได้ง่ายๆอยู่แล้วอะ
ฮ่าช่างเถอะก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วมั้งฉันก็แค่เปิดคลาสเท่านั้นเองโอ๊ยต้องจ่ายค่าเช่าห้องไม่พอต้องซื้อมือถือใหม่อีกโชคร้ายจริงเลยแต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะไลล่า
หลบไปอย่าให้พวกลุงแง่นี่ถิ่นฉัน
ไปตายไปพวกเธอพังมือถือไดอาน่าละสิ
ห้ามมือถืออะไรของนายไม่รู้เรื่องอะ
ไม่เห็นจะมีใครรู้เรื่องเลย
เข้าใจก็หลบไปพูดกับพวกนี้ไปก็เท่านั้นอ่ะไปเถอะ
อ้าวนี่ก็เพิ่งได้เมลฉันว่าน่าจะต้องปิดคลาสออกกำลังกายด้วยอ่ะหมดกันเลยเลยทีนี้ ไม่นะอย่าปิดเลยไดอาน่าจริงมันเป็นฝันของเธอเลยนะ
ไดอาน่าฉันเพิ่งเคยรู้สึก fit and firm เองนะ
ไม่คือฉันต้องใช้โทรศัพท์ด้วยไงเวลาเปิดคลาสอะไรเงี้ยจะซื้อใหม่ก็ยังไม่มีเงินค่าเช่าก็ต้องจ่ายอีกจะเอาที่ไหนมาจ่ายหมดทุกอย่างล่ะ
โคตรแย่เลยเสียใจด้วยนะพวกเราก็เหมือนกันนี่ฉันจะขอร้องพวกนายหน่อยเอาอะไรล่ะดีมากคือฉันขอยืมเงินพวกนายก่อนได้ไหมฉันจะเอาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ไดอาน่าก่อนนะไม่มีทางอ่ะนายติดฉันอยู่ห้าร้อยยังไม่คืนเลยนะนายมันพวกยืมแล้วไม่คืนอ่ะไม่อ่ะไม่มีทางให้แน่นอนอ่ะทำตัวเองไม่เอาหน้าช่วยหน่อยดินี่มันเรื่องไดอาน่านะเดี๋ยวฉันเปิดคลาสมวยเมื่อไหร่จะเอาเงินมาคืนพวกนายเลยว่าไงอาเทมนายจะให้ยืมไหมถ้าคืนก็ให้ยืม
จะเอาอะไรล่ะดีมาก นะ
ครั้งนี้ต้องคืนนะโอเคปะจะเอาเท่าไหร่ล่ะตอนนี้ฉันมีอยู่ สองหมื่น ขาดอีก หนึ่งหมื่น งั้นขอคนละ ห้าพัน ได้ปะจะได้ซื้อไอโฟนใหม่ให้ไดอาน่าอะไรนะคนละ ห้าพัน เนี่ยนะ ห้าพัน คือนายต้องเปิดคลาสสักครึ่งปีถึงจะใช้หมดปะเนี่ยเออนั่นแหละช่วยหน่อยนะจะกดสั่งซื้อละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไดอาน่าไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวฉันจะชวนเพื่อนมาเรียนเยอะๆเลยจะได้หาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้ไม่เป็นไรนะ
อย่าปิดคลาสเลยนะเชื่อสิตอนนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
ก็ความผิดยายพวกนั้นนั่นแหละ
ว่าไงไดอาน่าคลาสเธอเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวฉันกับมารุเซียจะช่วยส่งคลาสสมัครเรียนให้
แน่นอนเดี๋ยวพวกเราช่วยเอง
ไม่เป็นไรหรอกอย่ามาเลยเดี๋ยวฉันหาทางจัดการได้เองแหละ
พวกแกมาทำอะไรที่นี่ไม่อยู่ในห้องของพวกแกล่ะ
อ้าวพี่ฉันหนีมาได้ไงเนี่ย
อย่าหน้าเข้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ไดอาน่าต่อให้วันนี้พวกนั้นพังมือถือเธอแต่ฉันก็หาเครื่องใหม่มาให้ได้นี่ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ภาวนาให้มันคืนเงินพวกเราด้วย
ดีมากนายใช้เงินพ่อแม่เราไปซื้อไอโฟนให้ไดอาน่าเนี่ยนะ
หุบปากไปเลยนี่มันเงินเก็บของฉันแล้วก็พวกนั้นต่างหากไม่รู้อะไรอย่ามั่วใช่ฉันว่ามันต้องไม่คืนเงินเราแน่ๆเลยอะ
พวกนายนี่มันสุดๆไปเลย
พวกนายนี่เท่สุดๆไปเลยดีมากขอบคุณนะหนุ่มๆขอบคุณนะ
ไดอาน่าเอาไปใช้ได้เลย
อ๋อ ดีมากแค่สีชมพูด้วยอ่ะขอบใจนะ เอ้ยตาย
ไดอาน่าโคตรโชคดีเลยอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขโมยเครื่องนี้อีก
อย่าน่านี่มันไม่ใช่แล้วมั้งเดี๋ยวดีมากก็ต้องซื้อเครื่องใหม่ให้ยายนี่ทุกครั้งเหรอ
มารูเซียฉันคิดอะไรดีๆออกละมาเถอะไปกัน ทุกคนคะคุณอิจฉาเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าอย่าอิจฉาเลยนะมันไม่ดีหรอกค่ะช่วยไลค์ Subscribe ช่องของเรากดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะบา
บาย
ย